Sure ain't the governor.
It's the president.
Of course, Mr. President.
This is Machete.
Entrenado para matar. Tomado por muerto. Regresa por más. Machete Kills.
เขา warp ล่างนะเขา warp ล่างเลยใครพร้อม warp มา warp ล่างมา พาอยู่ไหนอะพาอยู่ไหนพาอยู่ส่วนไหนของบ้าน
เดี๋ยวไปรับ
อยู่ส่วนไหนของบ้าน โอเคโอเคเดี๋ยวเข้าไป
เวียนหัว
กูไปรับจ้ะ
เขาล่อขวานะเขาล่อขวาเขาล่อขวา ขวามากี่แล้ว
ให้ผมไปรับ
กี่แล้ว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 ชูระจับซ้ายทีชูระจับซ้ายที จับซ้ายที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 
เดี๋ยวตัวรูนเนาะ
ไม่เดี๋ยวตัวจูล่าอยู่ นะเอ้ย
โอ้แป๊บนึง
ชูระจับซ้ายหน่อยชูระจับซ้ายหน่อยชูระจับซ้ายหน่อย ชูระจับซ้ายหน่อยจับซ้ายให้กูหน่อยฟังหน่อยครับจับซ้ายหน่อยครับ เล่นรอทีมหน่อยเหรอ
รับขวาพอนหน่อย
หมดแล้วแค่นั้นแหละไอ้เหี้ย เติมมาเติมมาครับเติมมาเติมมาเติมมาคาตาลิบเติมคาตาลิบเติม คาตาลิบเติมปิดหน้าบ้านไปผมตายผมตายเดี๋ยวรีบเติมไป คาตาลิบเติมตายเติมมา ตายแล้วยิงขวาบนไปตายแล้วยิงขวาบนตายแล้วยิงขวาบน ขอวางซ้ายหน้าวางหน่อยครับเจเน
ไม่มีกดพักนี่หว่า ใช่ปะ
พี่เนงตายกลับมารับขวาพอนหน่อยนะ
ไปรับเลยไปรับ
กี่แล้วกี่แล้วพ่นนวับดีพ่นขึ้นนวับเลย damage ขึ้นนวับ
พี่เน่ง
มาพ่นนวับเลยนวับเลยขยับซ้ายมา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  ขยับซ้ายมาขยับซ้ายมา ขยับซ้ายมาลูนายพ่นนวับหน่อยพ่นนวับ
ไปเลยนะไปเลยนะ
แก้แมงดาหน่อยครับ ขอแก้แมงดาหน่อยครับ
พี่เน่งเดี๋ยวรอผมเลยแป๊บนึง
บอกบีที่เราแก้แมงดาหน่อยนะ
ไม่มีกดพักใช่ปะ
เอาเดินหนีอีก
เฮ้ยคิวเราไม่มีโวนะวันนี้เล่นระวังหน่อยนะไม่มีโวนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ดูหลังนะหลังจะออกนะผู้ไม้ดงหน่อยผู้ไม้ดงหน่อยผู้ไม้ดงหน่อยครับผู้ไม้ดงหน่อย พ่นดงหน่อยพ่นดงหน่อย
พี่เบนวัดโรงแรมตรงไหนนะ
นู่นข้างบน
มีเหรอ
ใช่นั่นยอดไม่ใช่เหรอ
ฮะนั่น
เฮ้ยใครติดต่อ
มีแล้วมีแล้วมีแรงแล้ว
เฮ้ยใครติดต่อบีที่เราได้บอกผู้ไม้ดงหน่อยผู้ไม้ดงให้หน่อย โอเคเตรียมดันเลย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 ดันเข้ามา พาพ่นหน่อยพาพ่นข้างในหน่อยพา ชุระจับอีกชุระจับอีก ชุระจับหน่อยมาพ่นข้างในเลยมาพ่นข้างในเลยพ่นข้างในเลย ดันในเลยดันยาวดันยาวดันยาวเดินครับเดินอย่างเดียวเดินเดียวเดินอย่างเดียวเดินเดียวเข้าสามไปเข้าสาม
มาเยอะเลย
เข้าสามดูหน่อยเข้าสาม สามจับหน่อยจับหน่อยเขาจับสามเขาจับสาม
ยิงให้ปิดหน้าบ้าน
หน่อยน้องเคลียร์ นอกเคลียร์นอกเคลียร์นอกเคลียร์
อ๋อมันต้อง save นู่นแล้วยิงมานี่นี่หว่า
ปิดธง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 หน้าบ้านเรากดธงหน้าบ้านเรากดธงถ้าเข้าไม่ได้เรากดธง
พี่เน่งเปิดวาร์ปอีกทีนึงได้ป่ะขอพรหน่อย
เจพอนมันมี save ไป warp ไปนั้นใหม่ปะวะ กูไป save ตรงนั้นเลยวะแม่งไม่ได้มีกดพัก มีวะมี warp ไปตรง
User was moved to your channel.
เป็นต่อจัดบีได้ป่ะเป็นต่อ ไอ้กี่โอกลางดง เดี๋ยวขอคนเข้าหินหน่อยกูกลัวเขาไปล้มเลยหนึ่ง
โอ้มีแต่รูนพ่นไอสัตว์
เออเดี๋ยวกูรีบไปหนึ่ง
อย่างนี้ถ้ากี่บั๊กเหลือครึ่งผืนจะทำไง
ไอ้อย่าเพิ่งออกเลยเหรอชูล่าจับได้ป่ะจับไม่พ้าเดี๋ยว
ได้ออกดิ
ยังจับพ้าไหน
บอกจะกลับให้
จับแล้วเนี่ย พี่แลนด์ว่ะเฮียโดนโคเมดรัวๆเลย
อยู่ตรงหัวมุมแล้ว
ไหวไหมน่ะ
เติมมาเติมมาเติมมา
เราหมดอ่ะ ข้างบนก่อน
ชูล่าจับชูล่าจับชูล่าจับพาออกเลยพาออกพาออกโอ้โดนอะไรวะโดนระเบิด
จับหมด
พาออกเลยครับพาออกเลย
หมดจับหมดมันจับเราเหมือนกันมันจับเราเหมือนกัน
ตายรีบเติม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 กดธงไวๆ กดธงไว
หมดจับหมด
เป็นไงเป็นไงเน่งยังไหวปะเน่งยังไหวป่ะ
ไหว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 
สบายสบายเติมมารีบเติมรีบเติมตายรีบเติม
ไหวอยู่ไหวอยู่
พี่แซมพี่แซมพ่นยื้อพี่แซม มาตั้งโซนมาตั้งโซน
ตอนเราไม่ยอมมาตั้งอ่ะรูนวิ่งตามหมดเลยอ่ะ
ให้เขาไปเคลียร์หินเองเดี๋ยวให้เขาไปเคลียร์หินเอง กลับมาตั้งโซนเหมือนเดิมกลับมาตั้งโซนเหมือนเดิมเก็บไปแสนหน่อยในดงอ่ะ รู้นะพ่อนวับไปรู้นะพ่อนวับไปอย่าทิ้งนวับ
จะต่อยไม่ตายอีกครับ
ระวังสิทธิ์ในดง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  แก้แมงดาหน่อยครับแก้แมงดาหน่อย
สิทธิ์ว่ะ
สิทธิ์เหรอ
เบนเบนเบนดีเจเบนเบนดีเจ
เป็นดิสพี่เน่งด้วยข้างหลังเนี่ยฮัลโหล
ปัดปัด เบนเบนแล่นออกไปเบนเบนแล่นออกไปเล่นแล่นออกไปเบน
ดีแล้วดีแล้ว
มาเล่นมาแล่นออกมาแล่นมาค่อยดันออกมาค่อยดันมาครับค่อยดันมาค่อยดันออกมาดิดตัวค้ำด้วยดิดตัวค้ำด้วย เบนมุดได้มุดหน่อย
จับหมดดันออกมาจับหมดฮัลโหล
พาไปพ้นเหรอพระกี่แล้ว
เหลือหลอมแหลมอ่ะ
เบนไม่มีมูดดิ
เนวจับยื้อเนวจับ เฮ้ยเก็บชาโดว์ดงอ่ะดิชกได้ชกไปเลยอย่าเฮล เราจับนะวะ
จับหมด
โอ้เย็ดแม่ โคตรเสี่ยวเลย
ไปแล้วติดไปแล้วเมื่อกี้
บุกทีเดียวตายเลยเย็ดแม่ อะไรวะ เติมไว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 ไม่ปิด save เติมไวเติมไวไม่ปิด save เติมไว เติมไวเติมไว เติมไวเลยเติมไวเลยเติมไวเลยชุระเติมมันจับไม่ได้อะไรวะ
กูอยู่กูจับดู
เน่งจับไปเน่งจับไปเติมไวเติมไวเติมไวกดธงหน่อยหน้าบ้านกดธงหน่อย ขึ้นสายบนไปขึ้นสายบนไป
ปอมแบด
ขวาซักยืน ขวาหมดจับขวาหมดจับขวาหมด
จับขวาหมดครับหน่อย
บอดี้รัดแล้ว ซ้ายซ้ายบอดี้ซักอยู่บนนะดูด้วย ติดวัดดิษหน่อยดิ
ว่าติด
ปลด
เฮ้ยพระอยู่ไหนครับผมมาแล้ว อยู่ไหนนะ
หมีทับอ่ะเฮ้ยลูกหมีทับ
ขี่แล้วขี่แล้วขี่แล้ว
ตอนผมตายพอดี
ขี่มันพอดี
แซมขี่แล้วพี่ยังไงไหวเปล่า เอ้ยได้อยู่คนเรื่อยๆจะได้นาน
บอดบัฟแม่งหายอีก
บอดแม่งเน่า
ๆขากี่หมดบอก
บอดกิวซักมาเน่าแล้วฮาราจูกุเน่ากว่า
กี่แล้วกี่แล้วพระ ลองโดนจัดมาพระอย่ายืนเดียว หมดแล้วโยกกับโยกมาขวาล่างเนี่ยพระเยอะเลย ก็จับขวาล่างหน่อยช่วยจับขวาล่างหน่อย
โอ้โหโดน
โยปัน
โดนดีครับโดนดีไอ้โดนใบโดนใบอ้าวตายด้วย โดนแหละ อ๋อไซโด ตามนี้ไป
ถอยอะไรมีภูมิ
ตามมันโมอยู่ตายแล้วตายแล้ว
โอ้โหโอ้ยโอเวอร์แมนตีเสีย
หามายัง อยู่ไหนอยู่ไหนเดี๋ยวเสิร์ฟให้ โอเคเดี๋ยวรีบไป
แลนอยู่ซ้ายบนเนี่ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว พายุน่ะเบนพายุขวาหน่อย โอ้โหเยอะว่ะช้ามันทับแล้วว่ะ
ลงมาต่อเรื่อยๆ
มันเทไปแล้วอ่ะ
เข้าไปไม่ได้เข้าไปโดนทับอ่ะ เซ็งว่ะวันนี้แม่งเหนื่อย
จับหมดจับหมดจับหมดหายหมดหายหมดโดนระเบิดหายหมด
อะไร
หายหมด
ระเบิดสวยป่ะล่ะ มา10 บาท
เติมไปเติมไป
โอ้ แม่งเฮลแต่ผมตีนะเนี่ย
โดนแคทชิ่งไอ้สัส เหี้ยแสงแคท
เฮ้ยสายล่างเราอยู่เยอะ ขาผมมาแล้ว ผมกี่แล้วยังไงมา
User disconnected from your channel.
เขาขึ้นสายบนมา เขาขึ้นสายบนมาระวังโดนแกว่งนะ โดนปั่นโดนปั่นสายบนโดนปั่นสายบนโดนปั่นจับหน่อยจับหน่อยจับหน่อย ขึ้นมาสายบนกันดิ เบนแลนหน่อยเบนเบนแลนหน่อยเบนใจเย็นแลนแลนหน่อยแลนขึ้นมาข้างบนหน่อย
แหลกนรกแตก
โดนสิบแล้วเนี่ย เอาไปนิดหน่อยริ้ว
ขวาจับหมดอ่ะเจ๊
โดนหุ่น
ไหนอ่ะ
ยังไง
เข้าดง
ขวาจับหมด
แหลกมากเลย
นี่
โดนไปแล้ว
ขวาจับหมดขวาจับหมด
หุ่นเข้าดงหุ่นเข้าดงเก็บหุ่นหน่อย
อยู่ได้ยังเนี่ย
จับหมด
อยู่ไหนอ่ะ
โหลขวาจับหมด ขวาล่างอ่ะ
เอออ่ะ
ลูนายพ่นขวาล่างหน่อยครับลูนายพ่นขวาล่างหน่อย
แล้วเนี่ยขวาล่างเลย
จับมุมขวาล่างหน่อยขวาล่างมีแรงขวาล่างมีแรงจับหน่อย
4-5 ตัวเนี่ยจับหมดแล้ว
จับหน่อยจับหน่อยจับหน่อยชุดว่าจับรัวๆเลยชุดว่าจับรัวๆเลย
โดนสิบปะเนี่ย จับแล้วเนี่ยจับแล้วเนี่ย
จับขวาล่างรัวๆเลย ในดงเราเล่นแกว่งอยู่นะ กองหน่อยกองหน่อยกองหน่อยแชมป์กองเราย่อหน่อยแชมป์ไอ้ที่เป็นแปลงล่างอ่ะ
แก้แมงดาหน่อยดิ ไม่แก้
ตั้มโคนวับตั้มโคนวับ
แลนทันที
และหน้าวับดิหน้าวับไม่ใช่ทางขวา แก้แมงดาหน่อย
ชิดไปปะวะ
โอ้โหลูกหมีวิ่งผ่านแป๊บแป๊บแป๊บไอ้เหี้ย
โอ้ใครโว้อยากจะกระโดดกอด
กูต่อยตายไปหนึ่ง
โอ้ยแหลกว่ะ
โอ้ลูกหมีวิ่งผ่านมัน อยู่ตรง
เห็นไหมตั้งห้องอยู่อะตั้งห้องอยู่พี่เน่งขึ้นไปอีก
หุ่น
พี่เน่งยังอยู่ตรงข้างล่างเลยเลย
ตาลิบเติมมาตาลิบเติมมาตาลิบเติมมา ชาโดมันโดดหลุมแล้วตัวนึงอะเก็บหน่อยเก็บหน่อย
แล่นถอยไปหน่อยปะ
ไม่ดันอ่ะ
ชุล่าจับหนึ่งดงชุล่าจับหนึ่งดงสายบน ยิงหน่อยยิงหน่อยเลนเจอร์ยิงหน่อย เป็นต่อเอาโนเป็นต่อโนคอนโทรลออกนะเป็นต่อ
แก้แมงดาหน่อย
ระวังมันยิงแล้วมันติดมันติดยิงธรรมดารัว
ไม่ใช่ตะกี้นี่อะไรนะ ตะกี้ช่องคุยมันขึ้น มันกดคีย์ลัดไม่ได้
ดันแล้วดันเลยปิดดินเดอร์เดินดินเดอร์เดิน เดินเลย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 รีบเดินรีบเดินรีบเดินหน้าบ้านรีบเดินเอาชูราเตรียมโดดจับนะ เข้าเลยเข้าเลยเข้าแล้วยืนหลังวาร์ปชูราจับน้องวาร์ปก่อนชูราจับน้องวาร์ปก่อนเคลียร์น้องวาร์ปก่อน
จับแล้วจับแล้วจับแล้ว
เคลียร์น้องวาร์ปก่อนเคลียร์น้องวาร์ปก่อน
จับแล้ว
หายหมดแล้วเจนาวะมันหายหมด
ลองหุ่นลองหุ่นก็ลง
ว้าวว้าว
โดดไปชูราโดดไปชูราโดดไปชูราโดดไปภูมินำภูมินำภูมินำขอแลนส่งหน่อยขอแลนส่งหน่อยเบนเบนมาแลนหน่อยเบน
จับหมดจับหมดข้างในจับหมด จับหมดโซนเลยข้างใน
จับสามแล้ว
โดนเลนเจอร์แล้วหมดแล้วเหลือ4-5 ตัวข้างในอ่ะ
ตายวะ
ดู4-5 ตัว
เจอหมดแล้ว
เฮ้ย NA มาทำอะไรตรงนี้ตัวนึงวะ
เราเหลือ
เอ้ยมันหมดดิเฮียเราจะ
มันหมดมันหมด
มันหมดเหมือนกันมันหมดเหมือนกันรีบเติมรีบเติมมันหมดเหมือนกันรีบเติมเบนเบนไปดิ้นหน่อยเบนเดินไปดิ้นหน่อย
โอ้โดนปลาหลังฮะ
ค่อยเคลียร์ค่อยเคลียร์ตัวน้ำเฮ้ยอย่าเพิ่งไปค้ำเลยค่อยเคลียร์ตัวน้ำค่อยเคลียร์ตัวน้ำ
เราไม่มี
โคเมดหน่อยดิ
เราไม่มีแรงมันไม่มีฝั่งขวาแรงไม่มีภูมาอย่างเดียวโอเมดไปเลยเออหมดหมดหมดขวาขวาหมด
ขยับมาขยับมาขยับมา
ไอ้โดน
ออกก่อนออกก่อน
สิทธิ์ปะเนี่ย สิทธิ์ปะ
โดนสิโดนสิ
โดนสิโดนสิ
สิทธิ์เวลหนึ่งแน่เลย
ธนูยิงไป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 
กำลังวิ่งไป
เฮ้ยธนูยิงข้ามขวาไปเลยเดี๋ยวมันมีเติมมาอยู่แล้วยิงข้ามขวาไปข้ามบนไปข้ามบนไปมันมาแล้วข้างบนอ่ะเยอะเลยข้างบนอ่ะเดินขึ้นมาข้างบนยิงยิงข้างบนไป
โอ้
แล้วไอ้แรนเจอร์เดินระวังระวังโอเวอร์แบนด้วย
โคเมตลงทางขวาตะเกีย
ไม่ต้องดิดนะจะหมดแล้ว
ดิดเหรอดิดปะ
ดิดคนเดินอ่ะไม่ต้องดิดนะ
เฮ้ยขี่ได้แล้วทองอ่ะทองขี่ได้แล้ว
วัดลุด เอามาละ
นัดไปจับเซฟนัด
เข้ามาจับหมดปิดเซฟเลยฮัลโหลเออจับหมดแล้ว
ตาแดงวอเปล่าวันเนี้ย
ไม่น่าจะวอ
แล้วไม่ไปล้างเทคเหรอ
ล้างไปแล้ว
ล้างละ
ใช่ใช่เทคหมดแล้ว
User was moved to your channel.
ตารีบเติมนะตารีบเติมเติมมาปิดธงแล้วตอนนี้ปิดธงแล้ว
อยู่ในหินตีหนึ่งหินตี
ตารีบเติม ไอ้หินที่หนึ่งเทหินเลยมาเข้าเทหินเลย
หินตีหนึ่ง
เข้าหินมา เข้าหินมาเข้าหินมา
อยู่หน้าวับอ่ะ
เอาบีตี้หน่อย
เขาหมดเขาหมดชุล่าไปจับหน่อยเขาจับหน่อยเขาจับหน่อย
โหเฮียโอเวอร์แบน ได้โดดว่ะ อาวาร์ป
เฮ้ยจับแล้ว
กี่แล้ว
หลับแล้ว
เนี่ยหมดดงแล้ว
กี่แล้วน้องกี่แล้วน้องกี่แล้วน้องกี่แล้ว
นะวับหลับ
แม่งก็โหเหี้ย
โอ้โดนสิ โดนสิบว่ะ
วาร์ปมั่งวาร์ปมั่งอะไรแม่งไม่รู้
ตารีบเติมตารีบเติมหน้าบ้านพังแล้วตารีบเติม เขาเราขึ้นสายบนไปขึ้นสายบนก่อนขึ้นสายบนมาวิ่งขึ้นสายบนมาเลยวิ่งขึ้นสายบนมาเลยวิ่งขึ้นสายบนมา
โดนบอดอยู่ขวาล่าง
ขึ้นสายบนมาขึ้นสายบนมาพ่นไว้พ่นรูไว้พ่นรูไว้อย่ามันดันอย่าให้มันดันขึ้นมา พ่นรูไว้พ่นรูไว้พ่นรูไว้ เฮ้ยเดี๋ยวหน่อยเดี๋ยวเนรมิตหน่อยเนี่ยเดี๋ยวเนรมิตหน่อยเนี่ยในดงอ่ะ ไอ้โดนยาเส้นจับโดนยาเส้นจับโดนยาเส้นจับจับยาวเลยเคลียร์หน่อย เคลียร์ดงสายบนหน่อยฮัลโหลสับดำแล้วฮัลโหล
โอ้จับหมดจับหมดจับหมด
โอ้ระเบิด
ดันเข้า
กี่แล้ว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 ผมกี่แล้ว
จับหมดจับตรงโค้งหมดเกตจับ
โดนปลดแล้ว โดนปลดแล้วพระ
ตรงรั้วพ้นไม่ดิตรงรั้ว
ขึ้นมา กี่แล้วกี่แล้วขึ้นมา
มันหมดมันหมดกันหมดเยอะแล้ว
รีบเติมรีบเติมรีบเติม หัวเยอะแล้วเนี่ยเยอะมาซ้ายบนอ่ะ
ข้างในมีอีกโซนหนึ่งอะ ทำไมวันนี้ไม่มีตาแดงแล้วไม่
แรกอะบอดมันเยอะเหรอ
ไม่เอฟเฟกต์มันอะ
ไอ้ข้างดิใบไฟใบไฟยิงมัน ช้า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 มีโซนเปล่าแชมป์มีโซนเปล่า ดูเช็คไอ้ทั้งเช็คกันสองดิ
หมีมังหลัง
ลูกหมีข้างหลัง จับแล้วจับแล้วจับแล้วระเบิดระเบิด
เอ้ยเขาไม่ฆ่าแก๊งลูกหมีนะเว้ยบีวิงเลยบีวิงเลย
เออเขาไม่ฆ่ากันอ่ะ
เขาช่วยกันทำเทคไงจำไม่ได้เหรอที่เขา
ฆ่าไอ้สัตว์
ทำเอ้ยไม่ทำเทคทำของก๊อตอะ
ฆ่าไอ้สัตว์ มันไม่ฆ่า
เบอร์เกลนะบ้านเบอร์เกลนะ
มันให้ลูก มันให้ลูกหมีไปช่วยใช่ปะ
เข้าล่องสายบนมาเข้าล่องสายบนเข้าล่องสายบน
ตัดเข้าหน้าบ้าน
กี่แล้ว เอาขี่ไม่ได้ว่ะโดนสิทธิ์ โดนสิโดนสิ
เป็ดลงมาล่างดิฮัลโหล
เคลียร์แล้วเนี่ย
ล่างเต็มแล้วนะฮัลโหลแล้วมาล่าง
ดิ อะไรก็ได้ครับขอสักอย่าง
ลงมาล่างหน่อยดิ เร็วๆลงมาซัก
โหปล่อยมันสิ
โดนสิทธิ์
โอ้ยมาซักแม่งทับเราแน่ดูทรงละเห็นแล้วไม่มีแรง
อ้อมนะอ้อมนะอ้อมหลังอ้อมหลังทางขวา
อ๋ออ้อมหลังละข้างหน้าจะอ้อมยังไงแรงก็ไม่มีมอบแล้วเอากีดได้แล้วกีดได้แล้วขึ้นมาบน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 เดินเดินเดินขึ้นมาบน เดินขึ้นมาบนเหรอเดินขึ้นมาบนครับเราบนมา มีแรงอ่ะมีแรงอ่ะเหี้ยงานเข้าแล้ว
ข้างหลังอีกอะมาแล้วเจ๊ข้างหลังแล้ว
ไอ้เหี้ยข้างหลังก็เข้าหน้าเข้ายังไงเนี่ย
ทับเลยทับเลย
หลังไหนหลังไหน
ทับเลย
หลังไอ้ขวาล่างนากา
กันไหวไหม
เจ๊ดันออก
เยอะป่ะ
มาต้องประมาณตีหนึ่งอ่ะ
แล้วกันไหวไหมมันมีคนอยู่ป่ะล่ะ
ไม่มีเลย
ส่งคนไปช่วยได้ป่ะเอาชุล่าช่วยบันนี่ไหวไหม
จอมาจอ
โอ้ยมันหลุมโฮม
เขาสองมาเขาสองมาบ้านสลังทิ้งเขาสองมาเขาสองมาเขาสองมารอ
แลนหน่อยแลนหน่อยแลนหน่อยแลน
ขึ้นโวก่อนขึ้นโวก่อนขึ้นโวก่อนจับโดนจับโดนจับจับดำมาละ
เย็นโรเย็นขังโรเย็นหน่อยโรเย็นเข้ามา ดูหน้าดงหน่อยดูหน้าดงหน่อย
เคลียร์เราย่อนก่อน
โรเย็นโรเย็นดูล่าจะมาจับตัวนึงแล้ว จับหมด
เอ็นในดง
โดนจับโดนจับโดนจับ หนึ่งหนึ่งร้อยจับเลยหนึ่งหนึ่งร้อยจับหนึ่งร้อยจับหนึ่งร้อยจับหนึ่งโดนจับ
เชี่ยตายสัตว์
นิวระเบิดได้นิวระเบิดได้เร็วระเบิดเลย
อุ้ย